สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูอาพรอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาอังกฤษสองนะคะ วันนี้จะมานำเสนอสระผสมนะคะ A ตามด้วย R ออกเสียงเป็นสระ R ค่ะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปเรียนสะกดคำนะคะ เรามาฝึกทบทวนนะคะ เสียงของอักษรทั้ง ยี่สิบหก ตัวกันเลยค่ะ เอาเรามาดูค่ะ A A A B B B C K C D D D E A A F F G G G H H H I E E J J J มาดูคลิปต่อไปค่ะ K K K L L M M N N O O O P P P Q Q Q W R L S S T T T U A A V V W W V W X G S Y Y Z S เราทบทวนนะคะ ตัวอักษรและเสียงของตัวอักษรทั้ง ยี่สิบหก ตัวแล้ว ต่อไปนะคะ เรามาฝึกสะกดคำกันดีกว่าค่ะ เรามาทวนนะคะ เอ อาร์ ออกเสียงสระอา ซึ่งตัวอย่างคำที่ครูนำมาเสนอนำมาเสนอตอนนี้ก็คือคำแรกอ่านว่าไงคะ R คาค่ะ ต่อไปคำที่สอง J ออกเสียง J เอ อาร์ ออกเสียงสระอาค่ะ สองตัวต่อกัน J R จานั่นเองค่ะ ต่อไปมีตัวสะกดเพิ่มเข้ามานะคะ ข้างหลังสุด ลองสะกดค่ะ C K เอ อาร์ ออกเสียงสระอาค่ะ K R D ออกเสียง D ก็จะสะกดเป็น K R D card ค่ะ ต่อไปค่ะ P ออกเสียง P A R ออกเสียง R K ออกเสียง K แล้วเราลองสะกดดูค่ะ P R P R K park อ่า ต่อไปนะคะ เรามาฝึกสะกดคำแบบทีละคำนะคะอ่าทีละตัวเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูค่ะ C ออกเสียง K A R ออกเสียง R จะสะกดเป็นอะไรคะ K R car แปลว่ารถยนต์ค่ะ J R jar แปลว่ากดโหลค่ะ F R far แปลว่าไกลค่ะ คำต่อไปค่ะ R M arm แปลว่าแขนค่ะ คำต่อไปค่ะ R K ark แปลว่าเรือโนอาห์ค่ะ เรือโนอาห์คือเรือโบราณนะคะ โอเคค่ะ คำต่อไปค่ะ K R D card แปลว่าการ์ดค่ะอ้าวเรามาดูดีๆคำนี้นะคะ คำนี้จะมีทั้งพยัญชนะต้น สระ และตัวสะกดเรามาลองสะกดกันอีกทีหนึ่งนะคะ K R D card แปลว่าการ์ดค่ะ การ์ดอวยพรของเรานั่นเองค่ะคำต่อไปค่ะ B R K bark แปลว่าเห่าค่ะ คำต่อไปค่ะ B R N barn แปลว่าโรงนาค่ะ คำต่อไปเลยค่ะ อ่าวันนี้นะคะ เรามาสะกดคำกันทั้งหมด สิบ คำนะคะ ครูนำเสนอทั้งหมด สิบ คำ อย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะอ่านสะกดคำ เราควรจะทบทวนเสียงของอักษรตั้งแต่ A ถึง Z กันเลยนะคะ แล้วเราค่อยมาสะกดคำนะคะ ตามคลิปที่ครูอาพรให้ไว้นะคะ วันนี้นะคะ Thank you for your attention. See you again next clip ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย.